แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ไก่พี่น้อง เอาน้ำเอาะๆเอาน้ำเอาะๆพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆพี่น้อง น้ำเอาะๆเลยไก่หน่อไม้อันอิหยังก่อนหน่อไม้ที่เป็นป่องเป็นป่องนะพี่น้องจั่งค่อยมีใยหลายจั่งค่อยแซ่บแล้วก็ใส่นี่หน่อไม้ใส่หน่อไม้กระป๋องพี่น้องหน่อไม้ขวด มันเหลือกินมื้อนั้นน่ะก็เลยมาใส่เลยแซ่บก็แซ่บอยู่พี่น้องรอรอรอจ้าแซ่บๆนำกัน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมานั่งหลีกินข้าวในครัวคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่นั่นหรอกก็ส่งอันนี้ก่อนพี่น้องส่งชาก่อนชาก่อนชาก่อนส่งชาเพื่อลดไขมัน แบบธรรมชาติพี่น้องสาหร่ายช้อนเดียวพี่น้องแหล่ไอ้ใต้อืมแหล่เขียวดื่มเสร็จแล้วก็เคลือบอันนี้เด้อพี่น้องไอ้อิหยังก็ไอ้ลำไส้เคลือบลำไส้เพื่อให้ลมขับถ่ายแล้วก็ได้หลายอย่างอยู่พี่น้องบอกบ่ไหวดอกลองกินเอาอันนี้ก็ลองกินหลายมื้อแล้วก็รู้สึกว่าท้องเบาๆพี่น้องสาหร่ายกินยากแต่ก็มีสรรพคุณอยู่บ่แม่นว่ายากเนาะพี่น้องกินมันกินออกป่านะยังว่าเนาะสาหร่ายเนาะแกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้บ่มีคนกินนำดอกพี่น้องกินสองมื้อสามมื้อพู้นล่ะมันจะแซ่บๆนำกัน <laughs> ยากแท้พี่น้องมื้อใดก็ว่าจะไปเอาอั่นขาตั้งแนวขาตั้งก็บ่ได้ไปเอาอยู่พี่น้องว่าจะไปเอาขาตั้งก็เลยบ่ได้เอาจักเที่ยจะเป็นเดือนสองเดือนแล้วกับทีนี้ก็หมดหมดตอนนี้แล้วพี่น้อง มาเด้อจ้ะคนมักหน่อไม้ ข้าวแห้ง เงินเมื่อเราแต่เหลือฝักนี่พังซื้อมาอย่างอย่างละสองอัน เอ้ยอย่างละอัน มันแพงแต่ก็จั่งใดได้เนาะคนมักกิน แพงก็ต้องซื้อกิน ไปร้านนี้ต้องต้องอั่น เสียหม้องจอดรถพี่น้องเสียเงินค่าจอดรถ เพราะหยังเขาบ่มีหม้องจอดรถ ถ้าไปอันที่ไปอั่นประจำนั่นบ่เสีย ไปจอดที่เราเอาบัตรมาปั๊ม ไม่ให้เขาปั๊มตอนเขาจ่าย แต่ถ้าร้านที่มีผักเกษตรเนี่ย ที่ว่ามีสินค้าของบ้านเราเนี่ย ได้เสียค่า ค่าจอดรถ ได้น้ำปลาร้ามาแบบใหม่ เลยเอามาลองขวดหนึ่งเกือบสี่ยูโร เห็นอยู่บ้านเห็นแม่ซื้อมากินนะ เห็นแม่ซื้อมาจากมากินก็เลยอยากจะลองเบิ่ง อย่างพี่น้องซิมโทรศัพท์ข้อยคือซิมมันเต็มดูแถพี่น้องข้อยคืออันนั่นออกดูอยู่ อื้อจักไปหาหม้องใดแล้วล่ะ มันเป็นซิมแหมมันบอกว่าซิมซิมซิมอยู่ก็ไปรื้อไปลบออกแล้วเด้